สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ เรามีของฝากจากป้าแต๋นนะคะ ฝากให้ตาชาญยายสมควรนะคะ คือป้าไปเยี่ยมลุงนะคะ เยี่ยมลุงมาแล้วก็ไปขอพรจากองค์พระธาตุพนม ขอพรนะคะ หลังจากขอพรแล้วก็ซื้อ นี่ค่ะ ของฝากให้ตากับยายนะคะ แล้วก็ให้ย่ากับปู่ผ่องด้วยนะคะ ก็แบ่งเป็นสองชุด นี่ก็เอาไปที่วังเยี่ยมชุดหนึ่ง แล้วก็เอามากกอกชุดหนึ่งนะคะ ป้าก็แบ่งเป็นสองที่ อ้าว เห็นแต่ดังไฟไว้ เห็นแต่ดังไฟไว้ อ้าว เฝ้าบ้านบ่น่ะ อ่ะ เอิ้นดู อ้าว ตา โอ้ย ตายายอยู่ไหน มายาย ของฝาก ไปไหว้ธาตุพนมมาแล้วบ่ อาชีพไปให้ปะ ไปให้ปะ ถือเอาในลูกอ่ะ อาชีพไปให้ ของฝากจากป้าแต๋น เอามาให้ เอามาให้สุเจ้าแหละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม น้ำอ้อยบ่นี่
ขนมเพนเลอสรุ ขนมเพนเลอวะ
ตัวไหน สีแดงเหรอ
อัน เก่า เห็นอยู่บ่ บ่เออ
เห็น เห็นอยู่ เอาเมื่อแล้ว
เออ
เพิ่นว่า เอาไปเอมีเมื่อนำเพิ่นละนึ่งเฮอะ ข้อยเลยว่า โอ้ ข้อยเมื่อข้อยยังนึ่ง เอาเมื่อไว้สะก่อน เขาว่า
มันเมื่อยังนึ่ง
บัดเมื่อยังละนึ่งเฮอะ
ไปธาตุพนมนะ เบิ่งอยู่
ไปธาตุพนม เห็นอยู่บ่หลานชายเจ้าน่ะ
เออ เห็น
เฮาไปอันห่มพระธาตุน่ะ
เออ เบิ่งทางติ๊กต็อก เบิ่งทางอัน
เออ
ยูทูบล่ะ เบิ่งเห็นอยู่ อันเห็นจนจินสากับป้าเอ๋
<laughs> โจร โจร <laughs> มาแม่นว่า ไปเฮือนกับป้าเอ๋ ไปเฮือนกับป้าเอ๋ มันก็ไปเฮือนแล้วก็โจรเอ็ดคลิป
อันฝันเห็นบ่าวโอม
บ่
เออ แล้วโทรไปถามเมื่อคืนนี้ เพิ่นไม่รับสายแล้ว พิมพ์ไว้ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ แล้วตอบมาว่า อยู่ดีครับ เพิ่นว่า
กินข้าวหลายๆ เด้อ ว่าแม่
ไม่ได้รับสาย กินข้าว กินข้าวนะ สั่ง อันโทรสั่งเอา เพิ่นเว้า
บ่
โทรสั่งให้เขามาส่งที่ห้องเลย
จ่อย จ่อยคือแม่เนาะ ว่านั่นเลยเนาะ จ่อยแล้ว
เออ จ่อย
น้ำมนต์ก็จ่อยอยู่ค่ะ มันสูง อันนี้ก็สูง
มันก็กินแค่อิ่ม พ่อใหญ่
บ่
เออ มันกินไม่มาก ผมกินไปแล้วก็กินขนมมัน อันนั้นนะ ขนม แซนด์วิช
เออ กินแซนด์วิช
เออ ก้อนสองก้อนก็อิ่มแล้วมันว่านะ
เออ
ตอนกินขนม แล้วผมนอนดึกมั้งมันว่า
บ่
นอนดึก ก็บอกว่าจะนอนดึกหลายเด้อว่ะ
เออ อ่านหนังสือ
ว่าเล่น มะพร้าวไปเฮ้อเพิ่น อันฝากเฮ้อมังม่อน ฝากให้น้องน้ำมนต์ เอ้ย ว่าจะเอาอะไรอย่างนั้นมาฝากว่ะ
เออ มันวันพฤหัส วันพฤหัสค่อยมื้อเขาละมาเอาอีแอนก็พอดีพามื้อนำเดียว
บ่
วันพฤหัสก็มาฮับอีแอน
พุธนะ ก็ไปขายของตลาด
เออ ก็มื้อนี่ก็วันอังคาร มื้อฮื้อก็วันพุธ มื้อฮื้อก็แม่นแหละ
เออ
วันพฤหัสเขาก็ละมา
สลีก็ท่วมใหญ่มาอื้อก็
ใหญ่แล้วบ่
น้อยซุ่มใหญ่มันมีเบิด มันปุซ้อนๆๆ เดี๋ยวมันมา
บ่ เออ
มันหลายบ่
บ่ไปขายตลาดนัดเนาะเจ้าน่ะเนาะ
อันแต่ยังน้อยบ่ขี้ไห้เห็นเนาะ โอ้ ใหญ่มาบ่ฮู้จักความแล้ว มีแต่ขี้ไห้เลย
<laughs>
พูดไปหญ้า
เออ
ไปมากะ ไปนำหญ้า มา นำหญ้าล่ะ
เออ เพิ่นได้มา อันมาเอ้ยฝนน่ะสิ
เอ็ดกับข้าวก่อนเด้อ
เออ เอ็ดกินข้าวแลงกับเพิ่นลืมมื้อนี้
ห่อปลา ห่อปลา
บ่ สองเท่า เพิ่นว่าอัน ข้ามาอุ้ม ข้ามาอุ้มอีพอเพิ่น <laughs> อยู่ในบ้านน่ะ
เออ อันนั้นมาเอ็ดขายแล้ว
เออ
เอาไปเพิ่น
ไม่ได้เงินนะ
ตั้งไว้นะ
เออ ทางยารถเยี่ยมหมา ไปงดข้าว แต่ให้กินน้ำได้ อ้าว รถใคร 31 โอ้ ทางสว่างเลย อย่ามาลูก อย่ามา พู้นน่ะ ไฟรถคันนั้นไม่ได้ไฟตาเดียวเด้อลูกเอ้ย ได้มะพร้าวลุงแตนเอาเถอะ ถือจุ๊บเจอรถมาแล้วลูก โอ๊ย ไป หามาหันนี่ หามาเฮิรนเฮา ข้ามมาเร็วๆๆๆ มาเร็วๆ เร็วๆๆๆ <laughs>
รถแต่ง
รถใครนี่ ทำไมแต่งจังเลย โอ้ย รถใครเฮิรนไปเมื่อกี้นี่นะ รถคัน รถเก๋งนะบ่ชิ
ใช่ คันสีขาวลายแต่ง แล้วก็
เหรอ
เครื่องแต่ง
เออ
แล้วท่อแต่ง หนูรถแต่ง
ดูท้องฟ้า
มะพร้าว 100 บาท
<laughs> ทีมมันเสร็จแล้ว
ฮะ
มันเทียนมันอะไรหมดแล้ว มันไม่มีอันนี้แล้ว เอาเด้อลูกเด้อออเด้อออเด้อฟาดไป เอาคือได้ผลสารนะ ของไอ้ขนมบอกก็ด่าลูกมาบอก ฟาดก่อน พัฒนาก่อน เออ ไปพูดมันซื้อมาป้าที่บ้าน แกบอกว่าพูดซื้อมาอยู่กับไก่นะ ป้าที่บ้าน
ค่อยบอกให้ผู้ซื้อมาให้น้ำใส่
เออให้มันซื้อมาให้ก็ได้
เห็นแล้วให้ตังค์ไปแล้ว
เออนั่นแหละ ให้มันซื้อมาให้แล้วก็ต้ม ก็คือปลาดาใช่ไหมไก่ เอาเสือเอาลงมาให้แน่เสือไป เบื้องหมอลำตั้งแต่มื้อนั้นยังไม่เอาลงอยู่ เอามาไปแล้วก็ เสือตั้งแต่ไปดูหมอลำ ยังไม่ได้เอาลงมาจากรถ มันคือย่างมันไม่ได้เป็นเบื้องที่ละมั้ง
ย่ากระมังเขาเนี่ยย่า มันจานเขา
กะละมังปลาดา
ฮะ
กะละมังปลาดาเราเพิ่งหาฝ่าอยู่เพิ่นป้าเขา ก็ค่อยหาไปเขาก็ค่อยไม่เห็น แล้วว่าให้ไปหาค่อยให้แต่เหินป้าแตนเราว่า
เนี่ย
เออ ก็แบบถ้าไปทางเลยก็ค่อยก็ไม่ได้เบิ่งทางเราเนาะ
อืม ย่าก็ลงให้เขาหน่อย
เออเขาก็ไม่ได้เบิ่ง
อืม
หาค่อยๆแน่หาค่อยๆแน่
อืม นี่นะคะช่องปุ๊ถ้าอยู่กับป้าที่บ้านก็ ได้อยู่กับก้นครัวเลย เสือไปมาเสือเลย มันต้องล้างก่อนบางทีถ้าไม่ล้างมัน ไม่ได้ กลัวออกไปก็หมดเวลา